สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าดุ
บุญนำเทพไทเด้อ
เฮ้ย เอา เออ ยืนอยู่หั่น ป้าทงเกิบแม่
ขี่ซาเล้ง
ไปเด้อเฮ้ย ไปเด้อ สบายดีพี่น้อง บ่ นั่งหั่นแล้ว นั่งนี่แล้ว ยืน นั่งนำเอื้อย เออ นั่งนำเอื้อยนะ บ่ได้เข้ากล้องเฮ้อ เพิ่นบ่ได้เข้ากล้องเฮ้อ
พี่น้อง
อัน สิไปบุญบ้านโพนแหละพี่น้อง สิพาไปบุญบ้านโพน ได้บัตร VIP อย่างดีพี่น้องเอ้ย <coughs> เทพไท เทพไทหล่อบ่ป้าลุง
บัตรกับบัตร VIP พี่น้อง บัตรขี่ซาเล้ง
บัตร VIP
โอ้
<laughs> กับบัตร VIP เฮ้ย
ไหวแล้ว
ของเฮาสิไปร้องเพลง สิไปร้องเพลงอัน
VIP
ที่พระทาตุโพนก็ได้บัตร VIP
เทพไทย เทพ
VIP อย่างดีนะคะ
เอาตกลงนะซื้อ
อ่ะ ซื้ออันนั้น จอดซื้อ เป็นอะไรถาม
เทพไทก็มาแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เปลี่ยนรถเลยพี่น้อง ว่าหันขี่ซาเล้ง
ขี่ซาเล้งบ่ฮอด
ทางอาจารย์เสาเพิ่นมาสู่
อาจารย์เสา
สบายดี
อาจารย์เสา เสาโลกข้าวเหนียว
นักฮ้องคู่
เพิ่นมาสู่อยู่เฮือนพี่น้อง
ฮ้องผลงานเพลงเจ้าของพี่น้องเอ้ย
อยู่หั่นแล้วลูกสิฮอดแล้ว
ไปถวายเสียงก่อน
บ่ มันสิฮอดแล้วลูก สิฮอดแล้วลูก
อยู่นี่แหละ
ประเทศไทยจังใดก็ว่าบ่กินเบียร์ก็เมา
เพลงอัน เอาเพลงเดียวบ่หมอ
เพลงเดียวนะ
เพลงเดียวนะ
เออ ตามสคริปต์เพิ่นให้มา
ได้คนละครึ่งเพลง
คนละครึ่งเพลง
คนละครึ่งเพลง
โอ้ กินเปรียบหมู่เด้อ
เที่ยวสาวไซบัวทองพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามหน่อยเด้อ
เพลงเดียว เพลงเดียว
เพลงเดียว เพลงเดียวมื้อนี้ หากฟังเบิ่งลุงว่าคันนักฮ้องบ่หลายก็อยากให้ร้องสักมื้อสองเพลงสามเพลงอยู่พุ่นน่ะ
ไปเบิ่งตามสคริปต์มัน เพิ่นติดดอกไม้บ่ลูก ติดดอกไม้ มีเงินติดดอกไม้อยู่ประเทศไทย
ติดดอกไม้
เออ สิไปติดดอกไม้
ติดดอกไม้คืออยู่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าบ่นี่
ติด
เอาเงินมาโม่แน่วะ
เจ้านี่
ประเทศไทย
เอาไปลูกยกไปเฮ็ดให้
ยกมา ยกมานี่
ส
าธุ ตามไปแล้ว ไล่มา
นี่ๆ เขาพี่
ตามเขาไล่เขามื้อแรก เอาอยู่นำกันนะหั่นแหละซั่นเนาะ สาธุ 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 สาธุ
ไปติดดอกไม้พี่น้อง
เออ เอา สาธุ
เอาอันเดียวลูก เอาอันเดียว
สาธุ
เอ้ย โอเค
ไปบัดนี้ โอ้
เดี๋ยวจะไปอ่านให้ จับไว้มันลงกันแม่นี่กับเจ้า ความมี
ประ
โยชน์บางก่อนที่หายเสียงบ่ยัง
ดีเลย เทพไซจบ
ได้เมื่อครั้ง สน อ่านบ่เป็น สนไซลาซาบูฮาน ไถ่เอาซองกุมมาร
กัน13วะ 11เนาะ
หน่อ เนาะกัน11หน่อทำร้านน้อย
อากาศ
มาฮอดแล้วพี่น้องเพิ่นยังเตรียมการเตรียมงานอยู
อยู่เมืองไซภูทองมานี่ค่อนข้าง่ว่า
มากับเทพไทยคือเก่า
อยู่ในสภาพดีในจักหน่อยสั่นซะ
นี่แหละทาง
เนาะ เอาใส่เจเด้อบ่ใส่กลางใส่เจส่วนเอา
แนวงานที่เกี่ยวข้องมันกำลังเตรียมการเตรียมงานพี่น้อง
ใส่เจบ่ให้มันบังประธานเพิ่น
กำลังมา
เนาะ
เตรียมการเตรียมงานโอ้ยสวยงาม ประดับประดาสวยงามพี่น้อง
ก็
นะปราสาทเพิง
จัดใส่กัน
ห้ามไปโม่ปราสาทเพิงไป
ยังประสาทเพิ่น
โม่ปราสาทเพิง
อัน
ไปเลาะเลาะเลาะ
เทพไทยมาถึงแล้ว
กระหอดพี่น้อง
ต่อมาที่สอง
พี่น้อง
เทพไทยตื่นเต้นขนาดปะลุงเอ้ย
สวยงาม สวยงามมาดี
ตัวน้อยไปเอาตัวน้อยโยกไป
แปลว่าตบแต่งอยู่นี่นะเท่าได้หมื่นผู้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวน้อยโยกไปเด้อ
เพื่อเพิ่นสิได้งาม
นางเอ้ยคันว่าเป็นนั่นเบิ่งครูมันเด้อลูกเด้อ มันมีครูน้อยครูใหญ่เอาครูใหญ่ใส่ครูใหญ่ครูน้อยใส่ครูน้อยเด้อ
มา บูชาบ้าน ปราสาทเพิงไป
หาเบิ่งเงินก่อนเงินยังบ่ทันได้แตกอยู่เงินน้อย
งามแล้ว
เป็นภาพงามๆเด้อพี่น้องเด้อซึ่ง เดือนละที่ปีละครั้งเพิ่นว่าเด้ ชาวเมืองไชยภูทอง ภูมิใจในงานบุญนมัสการพระธาตุโพนแต่การท่องเที่ยว
มาโมปราสาทเพิง
การไปมาหาสู่ระบางบ้านไก่เฮือนเคียงบ้านพี่เมืองนอกนะ ซึ่งจะต้องได้รักษาขนบธรรมเนียมฮีตของประเพณีดีงาม
โอ้ปราสาท ต้นปราสาทเพิงพี่น้อง ต้นปราสาทเพิงมันจะได้แฮ
อันซึ่งที่หาได้ยาก และส้มได้ยากก็คือปราสาทเพิงและคันมาในมื้อนี้นะ
่ ติดเงินปราสาทเพิงพี่น้อง
ซึ่งพวกเราภูมิใจในคำขวัญที่ว่า ไซภูทองเมืองใสของงามสง่าเด้อพี่น้องเด้อ มีธรรมะผาสาทเทือนหิน
นะ
ดินแดนพระธาตุโพนโพ้นสั่งสาร ศรีสะเกษสวนตาลสาลีตัวดินทินหมักโมเด้ออันนี้แมนเศร้าเมืองไซภูทอง
เอาขึ้นมองสูงๆโลดอ้าว
ได้ประดับยกมาใส่ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ คัดสั้นแล้ว คณะกรรมการสถานที่เฮา ไปเบิ่งพัดลมได้เด้อ พัดลมใหญ่มาล่องเบิ่งแหน่จักสองหน่วยสามหน่วยเนาะแขกอันกระชับ ทั้งอนุกรรมการสถานที่ไปเอาพัดลมใหญ่แน่
ฝากติดตามด้วยนะพี่น้อง
จักสองอันบัดเวลา
เป็นเกียรติอันนี้ได้มาถวายเสียง
14 โมงก็เฮาคาดกะบ่ได้ว่า
เป็นผลงานเพลงของ น้องสาวหลาสุปรีกับใหญ่สาวสุวรรณา
อุณหภูมิอยู่ณ สถานที่ศาลากลางแห่งนี้
เจ้าสาวไซภูทองเทพไทยสบายดีป่าลุงยังลูก
ค่อนข้างขึ้นสูงแน่ใดนะ
สบายดีป่า
กษัตริย์และจังว่า อนุกรรมการพวกเฮา
สวยงามเนาะ
อยู่หม่องใดเจใด
แล้วเฮาสิพาเขาวัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สวยๆได้เด้อ
พาพี่น้องเขาวัดปะ
เอาพัดลมใหญ่เฮามาไว้แน่นะ
ไปเลาะในงานก่อนบัดนี้พี่น้อง เป็นไง
อันนี้เรียกบอกป้าลุง เดี๋ยวสิพาป้าลุงเขาไปกราบพระธาตุนำกันเด้อ
ไปเดินพี่น้อง
บ้าน มส เฮาบ่ได้มา
ฮะ โอ้ มส บักใหญ่ ไปสิบ่มาก็มาแล้วเนาะ
คือบ่เห็นจ้ะ
เขาเจ้าเกียมมาทาก็เริ่มเกียม ในงานก็จะมีการวางแสดงสินค้าพี่น้อง วางแสดงสินค้าหลายอันหลายแนว
คือบ่เห็นเหรอ คือบ่เห็นเหรอ
ย่างกายพี่น้องเอ้ย
เครื่องหัตถกรรมพี่น้อง โอ้
เป็นของลาวพี่น้องเอ้ย
เป็นเสื้อ
เป็นเสือดำ
สินมี
สินมี แล้วก็
เสือดำหม้อเนาะ โอ้ เพิ่นมาวางแสดงขายสินค้า
นี่นี่นี่
เป็นหัตถกรรม
เอาตัวนั้นแน่ๆ ผลิตภัณฑ์
อ๋อ ผลิตภัณฑ์หัตถกรรม เป็นของในเมืองเฮานี่เนาะ ไชยภูทองเฮานี่เนาะ โอ้ มีหัตถกรรมจักสานตำแผ่นพี่น้อง โอ้ นี่งามกระต่านี่เนาะ
ได้พี่น้อง ฝีมือคนลาวเฮาก็ได้
เป็นฝีมือของพี่น้องเมืองไชยภูทองเฮา
โดย โดย
โอ้ คักๆๆ มีของ มีกระต่า พวกกระต่านี่กระต่าหยัง กระต่าข้าวหมากบ่
กระต่าก็งาม
โอ้ เอาไปเฮ็ดกระเซ้าเนาะ
นี่นี่มีอันนี้พร้อม <coughs>
อันนี้เขาเอิ้นกระด้ง
ของบ่พ่อใหญ่เอิ้นอะไรนี่นะ
นี่บ่
เคิงบ่
บ้านเฮา
จักต้องถ่ายถามแม่มัน
ก็เอิ้นเคิงหั่นแหละเนาะ บ้านเฮาอันนี้เนาะ <laughs> เป็นกระด้งเคิงพี่น้อง เออ ก็อาจจะแม่น
สะบัดงามแท้
เออ
เอาไว้เฮ็ดหยัง
งามแล้วบ่
ไว้ฮ้อน ฮ้อนห้ำพี่น้อง <laughs> ลูกสาวถามเพิ่น
เสือดำน้ำคาม
เสือดำน้ำคามเนาะ โอ้
สินมี
ฝีมือธรรมดาเด้อ
และเป็นบูธเครื่องหัตถกรรม ก็สิ หัตถกรรมจักสานพี่น้อง
ไปจับเลย ผมไปหา
มีของ มีกระต่า
เออ ให้เอื้อยพา เจ้าหน่อยเอื้อยพาไปซื้อ จะได้เกิบผ้าใบแหละพี่น้อง
ไปเลาะพี่น้อง
คนหล่อเนี่ยยังไปซื้อเกิบผ้าใบ
มะขามหวานป้า มะขามหวานหมากใหญ่พี่น้อง
เจ้าของร้านระเบียงแซ่บมาขายมะขามกับขนมทอด
เจ๊กับพี่เฮาลงบูธขายอาหารมื้อนี้
หอมเป็นตาแซ่บ บัดเมื่อ
ปลาบึกย่าง โอ้ ปลาบึกตอนใหญ่ บรรยากาศกะ
มื้อนี้นะฮ้อน
ฮ้อน พอดี
พี่น้อง จบเจือบ่ลม
คันลมแฮงสิยากพี่น้อง
ฮ้อนพอดีเลย มื้อบุญบ่ลม
แขกท่องเที่ยวเฮากะยังบ่หลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นหากะเริ่ม พิธีก็จะได้เริ่มประมาณช่วงบ่ายพุ้นแหละพี่น้อง
เปิด
ช่วงนี้
ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้ก็ 10
มวลชนเฮาก็คือบ่ทันได้มาหนาแน่นนะ เพราะว่าการพิธีเปิดงานก็จะเป็นรอบบ่าย ຂາຍຜົນໝາກລາກໄມ້.
ແຄ່ບົດເພງມື້ນີ້.
ໂອ້ ຜູ້ສາວລາວຊິໄປ ທີມງານສິລະປະ.
ຈັກຄົນກໍຄະນະ ຈັກຄົນກໍຄະນະຟ້ອນຂອງໂຮງຮຽນ?
ເຈົ້າເປີດໃໝ່ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ໂອ້ ບູດຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເສື້ອຜ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມຫຼາຍ.
ເຮົາບໍ່ທັນລະເຂົ້າເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປເຂົ້າ
ໄປທາງໃດ?
ກ່ອນ.
ອ້າວ ທາງນັ້ນຫວາ? ໂອ້ ບູດສິ້ນພີ່ນ້ອງ ງາມ. ງາມ ງາມພີ່ນ້ອງ.
ແນວງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປະຫຼັກແຂນ
ນີ້ເອົາແບບນີ້ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນຊື້ແຕ່
ງາມພີ່ນ້ອງ.
ທອງຄຳ.
ເອີ ທອງຄຳ.
ຄຳຝຣັ່ງ.
ໂອ້ ຜ້າສິ້ນງາມພີ່ນ້ອງ.
ຜ້າສິ້ນສີຟ້າ.
ໂອ້ ງາມເລີຍສີຟ້ານະ. 200,000.
200,000.
ມີຜ້າ ໂອ້ ງາມເນາະ ງາມເລີຍ.
200,000.
ຈອງເລີຍ. ງາມເລີຍສິ້ນ. ນ້ຳຕານເປັນກະຕ່າກະຕ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫາກອາກາດຮ້ອນແບບນີ້ພໍກິນຢູ່ເນາະ. <laughs> ອ້າວ ດຽວຊິມາສະໜັບສະໜູນ. ໂອ້ ເກີບ. ໂອ້ຍ ເງິນເຮົາບໍ່ມີຍາກຫຍັງນີ້ນີ້. ດຽວຊິພາກັນໄປໄຫວ້ກາບພະທາດກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ຮັລໂຫຼ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ສູນ.
ເອົາມາ ເອົາດອກໄມ້ພີ່ນ້ອງ ດອກທູບດອກໄມ້.
ຢ່າດຶງແມ່ ຢ່າດຶງແມ່ ເສື້ອຊິຂາດປະ.
ບໍວອນພຸດທະສາສະໜາ ຫາກມາບໍລິຈາກໂລດພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ເທບໄທຖືຂັນໝາກເບັງພີ່ນ້ອງ.
ສູງໆ ລູກເນາະ ສູງໆ ຂັນໝາກເບັງນີ້.
ແດດບໍ່ລູກ ໄປ ໄປຖ້າແມ່ຢູ່ຮົ່ມໄປ.
ໄປຢູ່ຮົ່ມໄປ.
ເນາະ ໄປຢູ່ນຳແມ່ບັງຮົ່ມກໍໄດ້ ນຳແມ່ເຮົາ. ກຳລັງມາໄຕ້ທູບໄຕ້ທຽນພີ່ນ້ອງ. ມາລູກມາ ໄປຮົ່ມກົກຕານພຸ້ນລູກ. ໄປຍ່າງໄປມາຫາແມ່ເຮົາພຸ້ນ. ອ້າວ ໄຕ້ທູບໄຕ້ທຽນພີ່ນ້ອງ. ບັກຫຳຖືໃຫ້ພໍ່ດູ ດຽວພໍ່ຈະທູບນຳແມ່. ຖືດີໆເດີ.
ໄໝມືແມ່ນີ້ແທ້ໆ ເອົາໄດ້ແມ່ ຊີ້ນອອກໄປພຸ້ນ. ຖືແລ້ວລູກ ຍໍໄວ້ ຍໍໄວ້.
ນະ ເອົາອອກໂລດລູກ ເອົາອອກໂລດ ພຸ້ນ ຖິ້ມລົງ ຖິ້ມລົງຖັງຂະຫຍະພຸ້ນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາກາບ ຮ້ອນຕີນບໍ່ລູກ? ໄປຍ່າງເຂົ້າສາດພຸ້ນລູກ ມັນຈະບໍ່ຮ້ອນ. ໄປລູກ ໄປ ໄປນັ່ງຮຽງແມ່ເຮົາໄວ້. ລູກຈະໄປຫຍັງ? ຮະ? ເອົາກາບກ່ອນເຈົ້ານະ ກາບກ່ອນ. ເທບໄທມານຳແມ່ເຮົາໄວ້ລູກໄວ້. ເທບໄທນະຮ້ອນຕີນປ້າລຸງເອີຍ.
ນັ່ງລົງນີ້ຮ້ອນບໍ່? ອາຍໍໃສ່ຫົວແລ້ວກໍມາໃຫ້ແມ່ນີ້. ອາຍໍໃສ່ຫົວ ໃຫ້ເທບໄທຢູ່ດີມີແຮງ.
ເອົາກາບ ກາບໄວ້ລູກໄວ້ ກາບ ກາບ ກາບໄວ້ລູກໄວ້ ກາບແລ້ວຟ້າວອອກລູກ. ເທບໄທຮ້ອນຕີນພີ່ນ້ອງ. ກາບດີໆ ກາບດີໆ. ໂອ້ຍ
ບັດນີ້ດັງຄັກແລ້ວບັດນີ້.
ອຳເພີເມືອງນະຄອນພະນົມ 100 ບາດເນາະ. ຂໍຂອບໃຈນຳພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຕໍ່ມາອີກນີ້ກໍຍັງມີ ອັນນີ້ແມ່ນຄອບຄົວຂອງພໍ່ຄຳນ້ອຍເນາະ ມາຈາກບ້ານຫ້ວຍໂຄກ ເມືອງວາປີ ສາລະວັນ 50,000 ກີບ ແລະມີຄອບຄົວຂອງແມ່ປັດທະນາເນາະ ມາຈາກ ກຳມະການກໍໄດ້ຮັບແລ້ວ.
ໄປ ໄປ ບາດນີ້ ໄປເລາະຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງເດີ
ແດດ
ພໍ່ແມ່ທັງຫຼາຍ ກໍມີເນາະ ຈັງຫວະເຮົາຕົກ
ເທບໄທຢາກປ່ອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາຕ້ອງໄດ້ປ່ອຍປາ
ມາຮອດແລ້ວຕ້ອງໄດ້
ຕາຍແລ້ວນີ້ນະ ຂັງໄວ້ດົນເນາະ.
ປາໄຫຼ
ມາຕົງນີ້ລະ.
ເອົາລົງ ອັນນີ້ນີ້ ຕົງນີ້
ຕົວໃຫຍ່ແນ່ນີ້ລູກ ອັນນີ້ແຫຼະ.
ຢາກໄດ້ຕົວນີ້ວະ ເອົາຕົວໃດ ເອົາເລືອກເອງ ເລືອກເອງ ອ່ະ ເລືອກເອງ.
ໂອ້ຍ ຊື້ປາກໍເລືອກ.
ມັນຕາຍເບິດແລ້ວໃນນີ້ນະ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ໜອງປ່ອຍປາພີ່ນ້ອງ ໜອງປ່ອຍປາ ເທບໄທມາປ່ອຍປາ ມາປ່ອຍປານຳເທບໄທເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ປາເພິ່ນກໍ
ມາຈັບນຳກັນນີ້ວະ
ຕົວນ້ອຍຫັນດີ. ໄປ ໄປ ເອົາລົງ.
ອັນນີ້ແຫຼະມັນຊິຕາຍແຫຼະ.
ໄປປ່ອຍໄວ້ລູກ ປ່ອຍໄວ້. ໃຫ້ລູກ
ຈັບ ຈັບ ຈັບ. ຈັບນ້ອງເລີຍຄ່ະ.
ເອົາລົງໄວໆ ໄດ້
ໄປເດີລູກເດີ ໄປໄວ ເຮົາກໍຫັນຢູ່ໄດ້ແຫຼະ ຫິ້ວໂລດ.
ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ
ຈົນຊິຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທົ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ໜອງກວ້າງພີ່ນ້ອງ ປາໃຫຍ່ຫຼາຍ. ໄປ ບາດນີ້ເທບໄທ ໂອ້ ມາແຕ່ລະເທື່ອເທບໄທຕ້ອງໄດ້ປ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນໃຈບຸນ
ບໍ່ປ່ອຍບໍ່ໄດ້.
ລັກ
ເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເທບໄທປ່ອຍປາ.
ເມື່ອຍແລ້ວ.
ປ່ອຍປາລະເມື່ອຍເທບໄທ.
ປ່ອຍປາມາແລ້ວກໍນັ່ງເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ.
ເທບໄທຢາກໄປຊື້.
ມີແຕ່ຢາກໄປຊື້ແລ້ວ ມີແຕ່ຝາກພີ່ນ້ອງຫາເບິ່ງອີກຕອນຕໍ່ໄປເດີຈ້າ. ຝາກຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຍັງຊິມີອີກອັນຫຼາຍໆຄລິບຢູ່ດອກ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍມາແລ້ວກໍມາຮອດມາກາບພະທາດ ແລ້ວກໍຍັງຊິໃຫ້ເບິ່ງອີກຄລິບຕອນຮ້ອງເພງ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ເຈີກັບເທບໄທຄລິບໜ້າເດີ.
ບາຍບາຍ.
ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມແດ່ ບາຍບາຍ.